มีเรื่องต้องเตือนกันนิดหนึ่งครับ ในขณะที่เรื่องต่างๆได้สะสมมาเป็นปัญหาทางการเมืองในประเทศไทย รัฐบาลจะอยู่ได้ไม่ได้อย่างไร นายกรัฐมนตรีจะอยู่ได้ไม่ได้อย่างไร ต้องอย่าลืมว่าความขัดแย้งที่ชายแดนยังคงดำเนินอยู่ และอย่าให้การเมืองภายในนั้นไปมีผลกระทบต่อเหตุการณ์ที่ชายแดนเป็นอันขาด ความจริงเนี่ยหลายคนชอบใช้คำว่าสงคราม หรือการปะทะหรือการโจมตี ความจริงเหตุการณ์แบบนี้ฝ่ายทหาร ซึ่งต้องเป็นผู้ที่รับหน้าที่ตรงในการต่อสู้เนี่ยก็มีคำที่เหมาะสมกว่า เขาใช้คำว่าการกระทบกระทั่งตามแนวชายแดน ทหารยังไม่ถือว่านี่เป็นสงครามนะครับ แค่เป็นเหตุกระทบกระทั่ง ซึ่งในคู่มือของฝ่ายทหารเองนั้น เขาก็พูดต่อไปด้วยว่า เหตุกระทบกระทั่งแบบนี้ ถ้าหากเราบริหารให้ดี ไม่ไปราดน้ำมันในกองไฟเพิ่มขึ้น มันมักจะไม่ยกระดับขึ้นเป็นอะไรที่น่ากลัวหรือว่าเสียหายยิ่งกว่านั้น โดยเฉพาะคำว่าสงคราม พูดง่ายๆก็คือว่าในยุคที่ไม่มีใครอยากจะรบ ปัญหาที่มีทั่วไปในโลกคือปัญหาตามแนวชายแดน ประเทศไหนก็มีเนี่ยเขามักจะจำกัดระดับให้อยู่ในคำว่าการกระทบกระทั่งตามแนวชายแดน และถ้าเป็นสูตรของไทยกับกัมพูชา เราก็ใช้คณะกรรมการหรือคณะกรรมาธิการชายแดนร่วมไทยกัมพูชาคือ เจ บี ซี ไทยกัมพูชาเนี่ยเป็นกลไกในการแก้ เพราะเรื่องมันแค่กระทบกระทั่งและอยู่ในบริเวณพื้นที่ก็เอากลไกเฉพาะตรงนั้นในการแก้ แต่ถ้าหากเราเล่นการเมืองกันไม่ระมัดระวัง ยกระดับขึ้นเป็นความอยู่ได้และอยู่ไม่ได้ของรัฐบาลเนี่ย สุดท้ายเราจะกลายเป็นเพลี่ยงพล้ำหรือมีภาพที่ดูเหมือนกับว่าอ่อนแอ และฝ่ายตรงข้าม อันนี้ตรงข้ามจริงๆล่ะ จะใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของเหตุกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนเนี่ย ต้องช่วยกันอย่าให้มันยกขึ้นเป็นสงคราม ซึ่งจะเดือดร้อนเสียหายกับผู้คนในพื้นที่ทั้งพลเรือนและทหาร รวมทั้งเศรษฐกิจของชาติในระยะยาวด้วย อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องเตือนกันไว้ก็คือว่าขณะนี้ยังไม่ได้มีการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่อะไรนะ การกระทบกระทั่งมีคนเสียชีวิตใช่ แต่นั่นยังอยู่ในกรอบของความยอมรับได้ในเชิง engagement ด้วยการเข้าร่วมในยุทธการบางอย่าง แต่วันนี้มันยังเป็นเพียงสิ่งที่เรียกว่า วาทะสงครามนะครับ มันรบกันด้วยคำพูดนะ ในขณะที่ทางอิหร่านอิสราเอลนั้นเนี่ยรบกันด้วยขีปนาวุธนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปรียบเทียบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คู่ขนานกันไปในโลกและในภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ย เราต้องโชคดีที่ว่าเหตุการณ์มันยังไม่ยกตัว และไม่ว่าจะเป็นม็อบจะเป็นพรรคการเมืองที่ถอนตัวไป จะเป็นใครที่จะร่วมรัฐบาลหรือไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้าง ทั้งหมดนี้ต้องรู้ตัวเองว่ากำลังร่วมเล่นการเมือง เพื่อจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับฝ่ายตรงข้ามทั้งสิ้น ที่สำคัญคือมันยังไม่เกี่ยวกับกัมพูชาด้วยซ้ำมันเกี่ยวว่าประเทศไทยต้องถูกบังคับในเหตุการณ์ในประเทศให้ยกระดับขึ้น ก็อย่างที่บอกว่าอย่าให้ผู้นำต่างชาติมาไล่รัฐบาลเราเอง อันนี้สำคัญกว่า อย่าให้ผู้นำต่างชาติมาแหย่เข้ามานิดเดียวปรากฏคนไทยเกิดป่วนแตกกัน แล้วก็ช่วยกันด่าทอกันไปมา จนในที่สุดเรื่องเล็กๆ ยกระดับขึ้นเป็นสงครามจนได้ เลยต้องฝากเรื่องนี้ไว้ครับสำคัญมากในจังหวะนี้ ถ้านานไป อาจจะแก้ไขไม่ทัน